สวัสดีครับก็นะครับ มาเฉลยข้อสอบสสวทนะครับ ที่จะทำไป ครับ เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนเต็มบวก ทุกจำนวนที่หาร60ลงตัวมีค่าเท่าใดครับ เรามาดูกันนิดหนึ่ง คำว่าผลบวกคืออะไรนะครับ ผลบวก ก็คือ เลขทุกตัวมาบวกกัน เขาบอกว่าผลบวกของจำนวนเต็มบวกนะ จำนวนเต็มบวก ก็คือมี1 2 3 4จริงๆมันมีบวกอยู่ข้างหน้านะครับ5ไปเรื่อย ซึ่งเอาจำนวนเต็มบวกเนี่ยนะทุกจำนวนที่หาร60ลงตัว ก็คือต้องเป็นจำนวนเนี่ยจำนวนพวกนี้เราจะต้องเลือกเอาเฉพาะจำนวนที่หาร60แล้วลงตัวนะครับ นะหาร60แล้วลงตัวมาใช้ นะมันมีอะไรบ้างนะครับ ให้เอาจำนวนพวกนี้มาทำอะไรครับ มาบวกกันถูกไหมฮะมาบวกกัน นะ บวกกัน แล้วก็หาผลบวกถูกไหมฮะก็คือเอาจำนวนเต็มบวกที่หาร60ลงตัวมาบวกกันมันจะได้คำตอบเป็นเท่าใด ครับ คราวนี้มีอะไรบ้างที่หาร60ลงตัวครับวิธีคิดนะครับ ให้เราคิดอย่างนี้ จำนวนนี้มันจะเป็นอะไรได้บ้างนะที่หาร60ลงตัว ก็เริ่มจาก1นะน้อยที่สุดคือ1 1หาร60ได้60เป็น60ก็หาร60ลงตัวด้วยนะหรือคิดง่ายๆคือ1คูณได้60ก็คือ1คูณ60ได้60เอง นะต่อไปก็2 2คูณได้60ก็คือ2คูณ30นะ แล้วก็3นะ3คูณได้60ก็คือ20นะ แล้วก็4นะ4คูณได้60ก็คือ15แล้วก็5 5 12นะ6ก็10นะ7ได้ไหม ไม่ได้8ก็ไม่ได้9 9ก็9ก็ไม่ได้นะแล้ว10 10ก็คือวนมานี่แหละนะก็จบแล้วครับ นะครับ ดังนั้นเลขที่หาร60ลงตัวเนี่ยก็คืออันนี้นะฮะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8 9ได้นะก็10 12 15 20 30 60นะมีแค่นี้ ครับ อันนี้ เราก็ต้องมาดูว่าพวกนี้ ครับ เขาเอาพวกนี้มาบวกกันอีกทีหนึ่งนะ เราก็เอาพวกนี้มาบวกกันก็อยากผลบวกนะครับ บวกกันให้หมดจะได้อะไรครับ นะ นี่บวกนะ วิธีบวก เราก็พยายาม บวกเลขที่มันเป็น ลงท้ายที่ศูนย์ก่อนนะฮะมันจะง่ายลงท้ายที่ศูนย์ ครับ ก็ไม่มีแล้วเนาะ อันนี้90นะ90นี่60บวก30ได้90 90บวก10ได้100 100บวก20ก็ได้120ครับ ต่อไปก็จับคู่10นะ5กับ15นะก็ได้20แล้วก็ มีอะไรอีกไหมครับ ก็มี4กับ6นะฮะได้10นะค่อยๆคิดนะ ไม่ต้องรีบ นะต่อไปก็อะไร ไปก็ไม่มีละนะ ก็1 2 3ในบวกกันได้6นะ1 2 3ได้6แล้วก็เหลือ12ครับก็บวก12นี่ก็คือ หมดแล้วนะ หมดแล้วก็เอามาบวกกันนะ นี่ได้140บวก10ได้150นะครับ อันนี้ก็ได้18นะครับ บวกกันก็ได้168นะครับ จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาเลขพวกนี้มาบวกกันนะครับ คำตอบนะก็คือ168นี่นะ โอเคก็ นะครับ พอจะเข้าใจนะฮะ น่าจะเข้าใจนะครับไม่ยากนะ มันขึ้นอยู่กับการตีความโจทย์นะครับเด็กบางคนอาจจะคิดออกมาเป็นตัวเลขแต่ลืมบวกก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องทำบ่อยๆนะครับเพื่อให้ชินกับภาษาของโจทย์ครับก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ นะข้อนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม